รับสวัสดีครับผมก็ <laughs> นานมากฮะกว่าจะมาลงคลิปได้แต่ละวันแต่ละวันไม่ใช่หรอกทุกคนผมหาเวลาอัดคลิปไม่ได้นะฮะเพราะว่าช่วงนี้งานยุ่งมากๆนะกว่าจะเลิกงานมาก็ โอ้5 โมง6 โมงนะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาตัดคลิปนะฮะ มาเข้าเรื่องดีกว่าครับสำหรับวันนี้ฮะ ผมจะมาเหมือนเดิมครับแนะนำเกม <laughs> แต่ละวันสรรหามาเหลือเกิน กับเกมนี้เกมสามก๊กครับผมเป็นสามก๊กที่ผมว่ามัน เหมือนกับเพทูทุกคนตามพวกห้างบิ๊กซีทุกคนเคยเล่นกันไหมพวกห้างพวกตามห้างจะมีแบบตู้หยอด หยอดเหรียญน่ะของเพทูอะไรอย่างเงี้ย แล้วต้องมีเกมสามก๊กนะผมว่าเกมเนี้ย อันนี้ในมือถือนะผมแต่ผมว่าเกมเนี้ยมัน คล้ายกับ มันไม่คลับคล้ายทุกคนผมว่ามันเหมือนแหละมันเป็นสามก๊กเพทูดีๆนี่เองนะครับผมแต่เหมือนกับว่า มันจะเพิ่มแนวเก็บเวล อะไรพวกนี้เข้าไปเก็บเวลบวกของตีของอะไรพวกนี้เข้าไปนะเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยดีกว่ามีเนื้อเรื่องด้วยนะฮะไปเดี๋ยวไปดูกัน
おい、待ってくれ、助けてくれ。黄巾の連中がそこまで。どうか村をお助けください。
えい、黙れ。我らは帝の軍ぞ。下賤の者に構ってやる暇などないわ。
助けてくれ。黄巾軍に村が。
我らに任せてくれ。雲長、
เป็นไง
翼徳、
มีภาษาไทยด้วยผมก็ลืมบอกทุกคน
村を救うぞ。黄巾の将を打ち破るのだ。
นี่ ไงเดี๋ยวเราไม่ดูก่อนเป็นไงเหมือนปะเหมือนนะทุกคน อีกอย่างผมชอบเนื้อมันมีภาษาไทยเพราะกูไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะ ไอ้เป็น skill มี combo ด้วยเห็นไหมทุกคนเห็นช่องล่างปะ ช่องล่างมันจะมีเหมือนมีเป็น combo บอกอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมทำ combo แรกให้ดู ปั๊บปั๊บ เป็นไง นี่ไง combo แรกอันนี้ combo สอง ทดลองโจมตี ตั้งนานเพิ่งบอกผมกู combo ไปแล้ว combo 2ครับ นี่ combo 2 combo 3ครับ ไอ้ทำไม combo 3เหมือนกันเลยวะ อ่ะเดี๋ยว combo 2อ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อนี่ combo 1นี่ combo 2เดี๋ยวนะ อ๋อ combo 3เอา <coughs> ขยันสอน เอาจริงทุกคนเกมนี้ผมเล่นมาก่อนแล้วนะ เล่นไปได้โอ้โหสักพักแล้วได้จะประมาณสักเวล 42ถ้าผมจำผิดไม่42ก็32นี่แหละ
よくやってくれた。
กำลังคิดอยู่ว่าจะมาให้ดูกันหรือเปล่าเพราะว่าแต่ผมว่า เอามาดีกว่าเพราะว่ามันผมว่าผมชอบนะ ผมชอบเล่นสามก๊กมากแต่ก่อนอะตอนช่วงเพทูนะทุกคน มาดูกันนะ combo ได้เอาง่ายถ้าคน combo เป็นสนุกนะทุกคนผมบอกเลย มาดิ มาดิมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับผม มาดิ นี่ไงก็มาดิก็มาดิไง มีการต้านเหมือนในเพทูด้วยโธ่
ここは光れば。
เป็นเกมภาษาไทยด้วยนะ มา เมื่อกี้ในเรื่องของเล่าปี่ อันนี้ในเรื่องของเล่าคุย <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ใช่เล่าคุยแล้วเขาชื่ออะไรกวนอูดิ ไอ้เล่า
これはまずいか。
เดี๋ยว
あたら命を散らしてはならん。うん、ご無事であろうか。油断した。行こう。
อ่านไปก่อนนะ กวนอูจริงด้วย มาฮะ เมืองแรกเมื่อกี้น่าเป็นการสอนนะมาคราวนี้ของจริงแล้วมา มันบอกให้ทำอะไรวะอ๋อปรับมุมมองได้นะ 2D กับ 3D นะ 3D มันสุดเป็นมุมที่คุ้นเคย สะใจคอมโบนี้สะใจจริง อ๋อคอมโบ2โอเคคอมโบนี้สะใจมากผมชอบ ขอเล่นตัวนี้ต่อเลยไหม <laughs> แทบไม่เล่นกวนอูแล้วทุกคนจริงๆอ่ะ เดี๋ยวนะ ชอบอ่ะชอบ มาดิก็มาดิครับ ของเวทมนต์พายุ อืม อืม อืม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  อืม อืม
おお、
มาดิ
よくやってくれた。
ภาพสวยนะสวยปะภาพก็สวยโอ้โหบอกเลย เป็น เพทูย่อมย่อมนี่เองฮะเกม มันกูกำลังมันเลยตอนนี้ เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากระบายลมมันทุกคน <laughs> แบบอยากระเนระนาดอะอยากบวกอะร่างกายต้องการปะทะอะไรประมาณนี้เห็นไหม
ひとひねりにしてやるぜ。
เนี่ย ข้าไม่ตายว่ะข้าไม่ตายว่ะนี่ไงนี่ไงอีกทีป่ะ ถ้ามันตามดูเบาๆเนาะถ้ามันตายกดอูอะ ถ้าแกว่งดับเกะกะเกะกะ จบแล้ว
が義の刃、関雲長が討ち取った。
ไง โคตรเท่พูดจบปุ๊บศพตกมา <laughs> ปิมปิมนะปิมเดียวปิมเดียว เซอร์ไพรส์ เอาจริงผมเป็นคนที่ไม่ติดตามเนื้อหาของสามก๊กเลยนะทุกคนแต่ผมชอบเล่นเกมสามก๊กใน PS2 <laughs> อือหือ มาดิ เอาจริงพวกกวนอูพวกเตี่ยวอะไรพวกนี้เล่นมันกว่าเล่าปีกนะ <laughs> โดยเฉพาะกวนอูอ่ะผมก็ชอบคอมโบเขาเลย อันนี้ก็เอาคอมโบนี้ก็เอาเรื่อง หนักหน่วง
おお、よくやってくれた。
หนักหน่วงหนักหน่วงมาดิ เอาแล้วเอาแล้วมาดิมาดิมาดิ กดยิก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  มาดิมาเข้าตายยักษ์ด้วย ทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> โอ้จับหมุน มาดิ ก็มาอันครับ โอ้โห มันสามารถสลับตัวละครเล่นได้นะทุกคนแต่ว่าอันนี้มันเหมือนแบบเป็นด่านแรกๆเหมือนคล้ายมาฝึกมาเล่น มาจับมาฝึกกันนะ เอาตัวหัวหน้าก่อนเอาตัวแม่ทัพมันก่อน ตายยากตายเย็นเหลือเกิน ยัดเขาเรียกซ้ำเติมซ้ำเติมซ้ำเติม ตาย ชอบว่ะ skill แม่งอลังการยิ่งกว่าพวกเล่าปี ถ้ามาตายยัดปีกเอา เป็นไง
おお、よくやってくれた。
ภาพสวยปะสวยสุด เอ้ามือไปโดน <laughs> ไอ้เหี้ยพาวิ่งตบยุง <laughs> เมื่อกี้เห็นยุงแล้ววิ่งไปตบยุง
蒼天はすでに燃え尽きておる。天意に逆らう愚者ども、この裁きの炎で灰にせん。
เจลุน
皆のため引くことはできぬ。
เอาอยากเล่นเล่าปี่อ่ะ ก็มาเลยครับผม
燃え立て裁きの炎よ。
โจด
どもを焼き
โอ้ฟันเบาเหลือเกินโอ้ มาดิโดดได้
恐れることはありますまい。この手の術には何か仕掛けがあるもの。
ฟุบโหลด นี่ไงตบยุง ตบยุงไปดิ อีกทีปะล่ะ วิ่งตบหมุน อีกทีไปดิ <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่ตายแม่งรู้ไป อีเป็นไง ถ้าไม่ตายสามประสาน ปล่อยข้างหน้าไม่สะเทือนไปยังข้างหลัง
惑いもがく者よ。我を倒して何をなさんとす。
私はただ乱を収めたかっただけだ。
愚かな。蒼天はすでに死す。我亡き後も新たな乱が次々と起ころう。
たとえそうだとしても、苦しむ者あらば私は救いの手を差し伸べる。
<laughs> 哀れなるほどに無垢なるものよ。その無垢さが汝の近しき者どもに不幸を招こうぞ。はあ。
ไอ้เหี้ยพูดซะเท่ไอ้ชิบหาย โธ่ นี่ไง เออ งงไหม งงกับไอ้เหม่งเมียเนี่ย แหม พูดกับเขาซะเท่เดี๋ยวข่มขู่พยานำพามรอบตัวเจ้า ตายอะ <laughs> สุดท้ายตายเขาเรียกคำพูดเฮือกสุดท้าย <laughs> อ่ะสุ่มไปก่อนนะชื่อตัวละคร
その後も劉備は民のために戦うが、平和の兆しは一向に見えない。
私は甘い志を抱き、がむしゃらに動いているだけだ。
兄者には困ったもんだぜ。
นี่ เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรกูก็ไม่ได้อ่านด้วยถ้าเกิดมีเนื้อเรื่องเนี่ยผมจะเงียบนะฮะให้ดูเนื้อเรื่องกันเนาะผมจะไม่ซับไม่อ่านแปลซับให้นะฮะทุกคนอ่านตามหน้าจอได้เลยนะครับผม เมื่อกี้แม่งพูดอะไรมันกูจะตอบว่าอะไรไม่พูดไม่จาอะไรกันเพราะกูไม่รู้มันพูดว่าอะไรมั่ง <laughs>
難しく考えすぎじゃねえのか。兄者は兄者のやりたいようにやったらいい。
ことをせいても得るものはない。いや、世を立て直すため迷う暇はない。
すまぬ。少々弱気になっていたようだ。一人で無理なら皆で挑むのだ。乱世を乗り越えるため戦い抜くのだ。
乱世を飲むまで暴れ続けてやるぜ。
進め、義は我らにあり。
ここでの頑張りが勝敗の行方を決める。
นั่นไงโอ้โห อันนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่ว่าฝึกเล่นนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นสักระยะหนึ่งก่อน เดี๋ยวค่อยตัดตามในเรื่องไปก่อนนะฮะ
ここまで来るの思考。
いいし、この城は荒廃し、民は
関雲長この城時。
よし。
เสียเวลาฮะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะทุกคน ไม่ใช่หรอกผมขี้เกียจตัด อันนี้คือยศนะฮะ ผู้ใหญ่บ้านเป็นไง อยู่ดีกูได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน <laughs> นี่มีลูบูด้วยเห็นไหมทุกคน <laughs> กำลังงัดไก่ตบยุงอยู่เลย <laughs> เล่นต่อฮะไม่ดูหรอกเสียเวลา เอามาให้ดูพอเป็นคร่าวๆแล้วกันเนาะ นะ
すみません。はあ。
เดี๋ยวผมจะให้ไปดูแบบพวกแนวแบบ แนวนี่เลยกันเนาะเดี๋ยวข้ามไปแบบเป็นแนวที่ว่าเข้าไปต่อสู้เลยดีกว่าเพราะว่า ไอ้พวกนี้มันเพิ่งเริ่มเนื้อเรื่องมันเยอะกว่ามันจะคุยอะไรเสร็จนะฮะเดี๋ยวผมตัดไปนู่นเลยดีกว่าไปฮะ มา ตัดมานี่เลยนะฮะโอ้โหกว่ากูจะคุยเสร็จนานมาก ให้ไปคุยกับอะไรมั่งก็ไม่รู้ฮะไปรับยุงรับยศมา อันนี้ก็น่าจะเป็นการเริ่มเล่นนะครับเป็นการโจมตีเมืองไปเรื่อยนะครับผมตามเรื่องของเขานะครับ เดี๋ยวไปเลยดีกว่าออกรบ นี่ผมเพิ่งได้ตัวละครใหม่ระหว่างคุยอ่ะมันให้เปิดอะไรไม่รู้เปิดประตูมาก็เจอเนี่ยแล้ว มา จะให้ดู สักด่านหนึ่งแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยว ไปตามเล่นกันเราเองนะฮะอีสวยว่ะเนี่ยสวยปะ
じゃ、恐れ。
มา เล่าปีก็เล่าปี
ここでの頑張り。
คืออะไรฮะก่อนเปิดจะ skill หลังเปิดจะ skill อ๋อโอเคโอเค คอมโบที่4จะมันสุดนะของเล่าปี่นะ ชิบหายแล้วไม่ อ๋อสับได้ลืมนะลืม แมวจะเอาเล่าปี่เอาเล่าปี่ เอาเล่าปี่ขึ้นมาผู้หญิงจะได้มัน คอมโบนี้มันสุดฮะ <laughs> ไม่มันเท่าพวกโกนองโกนโอนะจริงๆอ่ะ พวกน้องคอมโบมันกว่า เนี่ยไปช่วยก่อนฮะเอาตัวแม่ทัพมาก่อน เอ้ยหลบทันเห็นช้าอยู่เห็นช้าอยู่ หลังเวอร์ไปดิ ภาพสวยสวยมาก ชอบอ่ะ
ひとひねりにしてやるぜ。ひとひねりにしてやるぜ。
ตัวอะไรเยอะวะเนี่ย โอ้เยอะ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 โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้เยอะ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  เข้าตาก่อนแล้วชัวร์ ถ้าตาก็เบาเบา ส่วนมากที่ผมเล่นนะในเพทูอ่ะจะเป็นแบบพวก จูล่งอ่ะ จูล่งลิโป้พวกเนี้ย <laughs> ตัวละครมันเท่ดิ <laughs> อันนี้มันน่าจะเลือกเล่นได้นะฮะแต่ว่ามันน่าจะยังไม่ถึง ช่วงต้นเกมต้องเหมือนแบบมีการแบบ เปิดสุ่มกาชา เปิดสุ่มตัวละครไปเรื่อยอะไรเงี้ยฮะอัปเกรดอาวุธอัปเกรดตัวละครเลเวลนะฮะ เดี๋ยวนะ ใช้อยู่คอมโบเดียวมันผมชอบ <laughs> มันดี เขาหอ กระจายไปดิกระจายไปดิชอบอยู่เป็นฝูงก็ชอบ ชอบอยู่เป็นฝูงก็ชอบ หลบหลบแบบเดอะแมทริก หลบ ไงมาชุงมาเสียวลาชุงเสียวลาชาร์จเลยเถอะ โอ้โหพุบภาพเลยข้างใน ก็มาดิมาดิชอบชอบไปเยอะชอบ น่าจะที่ขุมพลของข้าเดี๋ยวเถอะไม่อ่าน อะไรอ่ะเทเล่ามาได้เลย เดี๋ยวข้าจะรีบกลับมานี่เอาว่ะตัวโปรดกูมาแล้วมา มาดิ ชอบอะไรเงี้ย ขโมยกระหน่ำ ให้อารมณ์เหมือนแบบเด็กช่างตีกันอะ <laughs> ก็เคยเห็นปะแล้วเด็กช่างแม่งตีกันอะ <laughs> มามีดอะแกว่งแล้วอะ <laughs> ใครมั่งรู้ใส่มั่วแล้วตอนเนี้ย
天空の刃よ、敵将討ち取ったり。
ฟุบหลบหลบโอ้ยังโดนอีก มันไปนี่ ก็ได้นะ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 มาดิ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  มาดิ เหนือใครอีก เหนือใครอีก
引くことがそのまま負けではない。
นี่ไงนี่หัวโจกหัวโจกเขา หัวโจกเขาหัวโจกเขา โอ้โอ้โอ้หลบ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  เยอะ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 ออกไปมั่งดิ อุ้ยหลบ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  นี่ไงเรียบร้อยปิดฉาก โดนปะวะโดนด้วยไง
敵将華雄、劉玄徳が義の刃、関雲長が討ち取った。
โคตรเท่อะ
関羽とやら見事。さすがは雲長。やるな兄者。俺も負けてられねえ。
โคตรเท่เอายังไม่จบเหรอ อ๋อจบแล้วจบแล้ว <laughs> ตกใจตกใจอย่าตกใจนึกว่ายังไม่จบ จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่า ในเพย์ทูถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคน ถ้าเกิดแม่ทัพสมมติว่ามีกลุ่มมีกองอยู่กองหนึ่งใช่ไหมถ้าแม่ทัพมันตายแล้วอ่ะไอ้พวกลูกน้องมันจะวิ่งหนีนะ ใช่ไหม ในเพย์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะมันนานมากแล้วอ่ะ โอเค น่าจะใช่นะผมว่าน่าจะใช่แหละน่าจะใช่แหละ เป็นไง นี่ฮะลำโดนรวม เฉย <laughs> ยศ โอเค เอาเป็นว่าผมมาเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับผม เดี๋ยวคลิปไม่ยาวไม่ให้ผมขี้เกียจตัดนะฮะ เดี๋ยวก็ตามไปโหลดใน Play Store มีใน Play Store iOS ผมยังไม่แน่ใจแต่ว่า น่าจะมีนะน่าจะมีนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งชื่อเกมไว้ข้างล่างเหมือนเดิมครับใน description เหมือนเดิมนะครับผม ผมขอพูดเรื่องอีกเรื่องนึง เดี๋ยวหาผมไม่ตอบนะ มาไหนๆก็ทำคลิปแล้วมาตอบให้เลยดีกว่าท้ายคลิปเลยนะก็ ใครที่อยากเห็นพวกเราเนี่ยพวกบรรดากวนๆผมเนี่ย เปิดหน้าเนี่ยบางคนบอกว่า คนชื่ออะไรเอ่ยแซมบ้าไหมถ้าผมจำผิดนะคนนี้โหอยู่ผมแล้วอย่างคลิปแรกๆนะขอบคุณมากครับผม <laughs> ทำเอากูหลงตัวเองไปประมาณ 2-3 วันอะ <laughs> ทำเอากูหลงตัวเองไปอยู่ประมาณ 2-3 วันอะก็ ยังไม่สามารถเปิดได้นะเพราะว่าผมได้คุยกับทาง คนในทีมแล้วนะฮะก็ยังไม่มีใครอยากเปิดเผยใบหน้าเลยนะยังเก็บซ่อนความหล่อความหล่อทุย ความหล่อความสวยกันอยู่นะฮะยังไม่อยากเปิดเผยกันนะผมก็แต่จะมีคนหนึ่งที่ว่า หลุดมาแล้วนิดนึงนะฮะแหมหลุดมาแล้วด้วยไอ้เหี้ยคำพูดเหมือนแบบพวกดาราดังอะ <laughs> เหมือนเซเลบดาราดังๆอะ <laughs> ก็ มีหลุดมาแล้วคนหนึ่งนะ ก็คือน้องหมิงนั่นเองนะก็คือเป็นคลิปที่ผม ชวนน้องมาเล่นด้วยกันแรกๆเลยเป็นคลิปรู้สึกว่า คลิปแรกๆนะไปเปิดหาดูเอานะครับผมอยู่แรกๆเลย จะเป็นรูปน้องเห็นแค่ช่วงตานะครับผมแต่ว่าเขาจะใส่แมสอยู่นะครับผม <laughs> เห็นแค่นั้นพอนะน้องหมิงจะเปิดมาแค่คนเดียวส่วนนอกนั้นก็ ขออุบอิบไปก่อนนะก็ติดตามกันไปเรื่อยอาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะมีหลุดมาทีละคนละคนก็ไม่แน่นะ ติดตามไปเรื่อยนะครับผมใครที่ติดตามผมอยู่ก็ขอบคุณมากนะผมก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแค่นี้ผมก็พอใจแล้วไม่ต้องกดแชร์หรอกแค่นี้ก็พอใจแล้วจริงๆนะครับ ขอละขอร้องนะกูไหว้ละ <laughs> ใครที่ติดตามผมอยู่ก็ติดตามกันต่อไปนะขอบคุณมากครับผมตอนนี้ก็ บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย